เอเดนอาซาลั่น เมสซี่ยืนหนึ่งไร้เทียมทาน ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดน่ะเหรอ ก็พอๆกับผมนั่นแหละฮะอุ้ยมีประเด็นนะฮะ เอเดนอาซานะครับ ตำนานของสิงห์บลูเชลซี ก่อนย้ายไปเป็นคนเจ็บนานที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้พี่แกก็ได้แขวนสตั๊ดไปเรียบร้อยแล้วนะ ด้วยวัยเพียงแค่ 33 ขวบเท่านั้นเอง โดยล่าสุดเนี่ยได้ใช้เวลาว่างนะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศส ในหัวข้อที่ว่าช่วยแสดงทัศนะถึงคู่แข่งที่เคยประมือมาแล้วในสมัยที่ตัวเองค้าแข้งอยู่สักหน่อยครับ ว่าใครเป็นตัวตึงที่สุดหรืออย่างไร ซึ่งอาซานะครับก็ได้เปิดหัวเลยนะครับว่าถ้าวัดกันในแง่ความสามารถเฉพาะตัวแล้วเราก็ผมว่าเลโอเนลเมสซี่คือที่1ครับจะบอกได้ว่าเขาเป็นคนที่เก่งกาจที่สุดแต่เพียงผู้เดียวก็ไม่เกินจริง ถ้าต้องดวล1ต่อ1กับเมสซี่คุณไม่มีทางที่จะสู้เขาได้เลยครับคุณไม่มีทางจะแย่งบอลออกจากเท้าเมสซี่ได้เลยผมชอบดูเมสซี่เล่นเป็นอย่างมากสำหรับผมแล้วเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วครับหูยอวยฉ่ำเลย ในส่วนของโรนัลโดนั้นถ้ามองเฉพาะในมุมของฟุตบอล ในแง่ของความสำเร็จต่างๆ นั้นเขาเหนือกว่าผมอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าวัดกันด้วยฝีเท้าล้วนๆนะฮะด้วยความสัตย์จริงผมไม่คิดว่าเขาเหนือไปกว่าผมเลยหูยเผ็ดนะฮะ อันนี้เผ็ดเลยนะฮะ อาซายังได้บอกต่อนะครับว่าอีกคนนึงเนี่ยที่เขาคิดว่ามีฝีเท้าที่เหนือกว่าเขานั่นคือเนย์ม่าร์นั่นเองครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาซาก็บอกว่าไม่น่าจะมีแล้วนะ <laughs> พอๆกับเขาหมดหรือว่าจะแบบอยู่ในระดับเดียวกันอะไรงี้ครับตึงจัดๆเลยนะฮะพี่อาซาเนี่ย โดยในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นะครับนักข่าวก็ได้ถามต่อนะครับว่าสมมุติถ้าเกิดคุณมีวินัยและดูแลร่างกายดีเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดล่ะคุณน่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ไหม ซึ่งอาซาก็ตอบกลับไปแบบตึงๆเลยนะฮะว่าไม่อะมันไม่ใช่แนวของผม ใครๆต่างก็รู้ว่าผมไม่เคยสนใจเรื่องอาหารการกินเลย อยากกินอะไรกิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะกินเบอร์เกอร์ทุกมื้อนะ ผมเป็นคนรักสนุกชอบกินชอบดื่มกับเพื่อนฝูงสำหรับผมแล้วการคุมอาหารมันเป็นเรื่องไร้สาระนะมันไม่ได้ผลสำหรับผมหรอกครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงถ้าผมจะต้องดูแลร่างกายแบบพี่โดแล้วก็ผมคงได้หมดไฟแขวนสตั๊ดไปก่อนอายุ 33 แน่เลยอ่ะเต็มคาราเบลฮะ ส่วนตัวผมแล้วผมขอไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ดีกว่านะครับเอาเป็นว่าแล้วแต่พี่อาซาเลยแล้วกันนะครับ